ใช้หลักสามมัน ทำให้ใจของเรานิ่งๆได้เมื่อเจอปัญหาชีวิต มันที่หนึ่ง คือ มันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิต คนเราเกิดมาเริ่มตั้งแต่นับหนึ่ง อายุ1ขวบไปจนถึงอายุ100ปี ซึ่งบางคนอาจจะไม่ถึง100ปี หรืออาจจะเกิน100ปี แต่ก็มีจำนวนไม่มาก ถ้าเราขณะนี้เราอายุ 45 นั่นหมายความว่ามันคือช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้น ชีวิตของเราไม่ได้หมายความว่าจะต้องเจอสิ่งเหล่านั้นน่ะไปจนถึง100ปี มันแค่ช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้น ช่วงหนึ่งของชีวิต ชีวิตเราไม่ได้อายุเป็นหมื่นปี เพราะฉะนั้นตั้งสติดีๆนะคะ มันคือช่วงหนึ่งของชีวิตเท่านั้น มันที่สองคืออะไรไปดูกันนะคะ